ชาติพร้อม นักปีหนึ่งนักปีสองพร้อม วิวัฒนาการพร้อมไหมพร้อมไหมพร้อม ตื่นเต้นตื่นเต้น Are you ready? วิวัฒนาการสามสี่แมงวัน
นะ
ชื่ออะไร
สวัสดีค่ะ ตุ๊กตาค่ะวันนี้นะคะบรรยากาศตรงนี้ก็คือบรรยากาศการรับน้องของคณะครุศาสตร์สาขานาฏศิลป์นะคะ วันนี้เป็นวันรับน้องเป็นวันแรกนะคะ วันนี้ก็เราเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขนะคะ และนี่ค่ะก็คือบรรยากาศของการรับน้องวันนี้น้องๆทุกคนมีความสุขมากกับการรับน้องวันนี้ค่ะ แต่พี่ทุกคนนะคะเหนื่อยมากค่ะ
มาค่ะ
ค่ะแต่ยังไงน้องๆทุกคนนะคะ ก็มีความสุขกับการรับน้องนี้ และก็พี่ๆทุกคนมีความสุขมากกับการรับน้องในครั้งนี้ด้วยนะคะ
จริงไหมคะคุณเอ๋ย
โอ้ยตุ๊กตาค่ะจริงค่ะคุณน้ำพุวันนี้นะคะ เราเตรียมความสนุกสนานมาฝากน้องๆทุกๆคน แต่การการรับน้องในครั้งครั้งนี้นะคะ เราจะมีรับตั้งแต่วัน ว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่วะ วันที่หกนะคะจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด ของเดือนนี้นะคะ เพื่อเราต้อง การให้น้องๆทุกคนนะคะ มีความสามัคคีรักและปรองดองกันทุกๆคนนะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้องการให้น้องๆรู้จักกันทุกๆคนแล้วก็อยากให้รุ่นพี่ทุกๆคนรู้จักกันนะคะ การรับน้องนี้เราก็เลยสร้างมาเพื่อความสมานฉันท์นะคะแล้วก็ดิฉันขอบคุณกับสำหรับน้องๆทุกคนนะคะที่ให้ความต้อนรับเออกับสิ่งนี้มากเลยนะคะ ค่ะยังไงนะคะก็ต้องขอฝากน้องๆทุกคนด้วยนะคะ รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทยจะเกิดชาติไหนไหนกอดไปด้วยกัน ขอบคุณค่ะ